นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ ศบค แถลงมติที่ประชุม ศบค ชุดใหญ่ ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน ถึงมาตรการผ่อนปรนในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ โดยบอกว่าทางสมช.ได้เสนอที่ประชุมพิจารณาผ่อนคลายมาตรการป้องกันยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยจังหวัดสมุทรสาครยังเป็นพื้นที่สีแดงเข้มหรือควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สถานบริการโรงเรียนร้านนวด สนามเด็กเล่นยังคงปิดต่อไป ส่วนตลาดตลาดนัดสามารถเปิดได้โดยจำกัดจำนวนคน เว้นระยะห่าง ร้านอาหารเปิดได้ถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา นั่งทานที่ร้านได้ โดยงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในขณะที่กรุงเทพและปริมณฑลได้แก่สมุทรปราการ ปทุมธานี นนทบุรี ยังอยู่ในพื้นที่สีแดง และพื้นที่ควบคุมสูงสุด ยังคงให้ปิดผับบาร์คาราโอเกะ ส่วนร้านอาหารให้นั่งรับประทานได้ถึงเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา โดยจำกัดจำนวนคนต่อโต๊ะ และให้งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ร้าน แต่สามารถซื้อกลับไปดื่มที่บ้านได้
ร้านค้านะครับก็คือร้านอาหารจำหน่ายเครื่องดื่มให้นั่งรับประทานอาหารได้จำกัดจำนวนคนต่อโต๊ะนะครับ แล้วก็ เปิดได้ไม่เกิน ยี่สิบสามนาฬิกาเมื่อกี้สมุทรสาครเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ก็คือ สามทุ่ม อันนี้ กรุงเทพกับปริมณฑลเนื่องจากเป็นคนละสีก็ให้ได้ถึง ห้าทุ่มนะครับ แต่เหมือนเดิมครับคืองดการดื่มสุราในร้านก็ซื้อกลับไปนะครับ ส่วนการเรียนการสอนนะครับอันนี้ให้เปิดได้ครับแต่ว่า ตรงนี้มีความสำคัญตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.ศบคคือความห่วงใยของพ่อแม่ผู้ปกครองมีหลากหลายมาก บางท่านไม่อยากที่จะให้เด็กไปมีความเสี่ยงที่โรงเรียนอันนี้ก็ต้องยอมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้มีการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน onsite ออนไลน์ on air แล้วแต่ระบบเลยครับซึ่งตรงนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการก็จะต้องไปจัด ระบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการเพราะวันนี้เด็กๆอาจจะอยากจะเรียนอยู่ที่บ้านมีเน็ตอยู่ที่บ้านคุณพ่อแม่สบายใจที่เป็นอย่างนี้ก็ถ่ายทอดกลับไปเรียนที่บ้านนะครับ นะครับนี่ก็คือสิ่งที่สามารถทำได้นะครับ แล้วงดกิจกรรมที่เป็นการรวมกลุ่มของคนจำนวนมากนะครับส่วนกรณีของโรงเรียนหรือสถาบันที่มีจำนวนเรียนนักเรียนเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับหรือโรงเรียนตระเวนชายแดนทั้งหลายเนี่ยเปิดได้ ทุกที่ตามปกตินะครับแต่ต้องมีมาตรการเข้มข้นเข้มเคร่งครัดนะครับ พื้นที่ควบคุมสูงสุดต่อนะครับอันนี้อีกหน้าหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการประชุมสัมมนาจัดเลี้ยงการแจกจ่ายอาหารอะไรทั้งหลายนี้อันนี้เปิดได้นะครับแต่ต้องมีแอปไทยชนะแล้วก็หมอชนะอยู่ด้วย คนไม่เกินร้อยคนงดดื่มสุรา งดแสดงดนตรีที่มีการเต้นรำนะครับ ศูนย์การค้าเปิดได้ครับนะครับ community mall ซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งหลายเปิดได้ตามเวลาปกติเลยแต่งดกิจกรรม นะครับส่งเสริมการขายพูดง่ายๆนะครับที่มีคนมาร่วมกันจำนวนมากนะครับ
สำหรับมาตรการทั้งหมดจะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาในเร็วนี้เพื่อให้มีผลวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ซึ่งถ้าสถานการณ์ผ่อนคลายสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้ดี หรือเมื่อผ่อนคลายแล้วมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้น ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน